เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับแม่ล่าเนาะ ช่องอู้จ๋าภาษาเมืองนะเจ้า วันนี้แม่ล่าจะปามาดูดอกลัดดาวัลย์นะเจ้า อันนี้เปิ้นดอกแล้วนะเจ้า เนี่ยเจ้า เริ่มดอกแล้วเจ้า อันนี้ตี้บ้านแม่ล่านะเจ้า อันนี้ตี้บ้านเนาะ บ่ใจ้ตี้สวนเนาะ ตี้คลิปตี้แล้วนะ ตี้สวนนะเจ้า อันนี้ตี้บ้าน อันนี้ต้นเดียวนะเจ้าเนี่ย งามขนาดเลย นี่แม่ล่าเลื้อยขึ้นหลังคาเนี่ยเจ้า ดอกมันมีกลิ่นหอมอ่อนๆ นะเจ้า นี่ขนาดต้นเดียวนะเจ้าเนี่ย ปลูกได้ปี๋ป๋ายนะเจ้า เดี๋ยวแม่ล่าจะปาไปดูตี้สวนแหมนะเจ้า เจ้า อันนี้ก็คือตี้สวนนะเจ้า ตี้สวนนี้แม่ล่าเกยลงคลิปไปแล้วแล้วนะเจ้า ปี๋นี้ดอกนักขนาดเลยนะเจ้า เดี๋ยวแม่ล่าจะปาดูรอบๆ เนาะ หอมเจ้า กลิ่นก็จะหอมอ่อนๆ นะเจ้า เผิ้งเต็มเลยนะเจ้า งามขนาดเลยนะเจ้า ปี๋นี้ดอกนักขนาดเลยนะเจ้า เดี๋ยวจะเลื้อยลงน้ำละ <laughs> หอมมากๆ เลยเจ้า หอมอ่อนๆ นะเจ้า เจ้า อันนี้แม่ล่าปาดูตังบนนะเจ้า นะเจ้า งามขนาดเลยนะเจ้า ใผตี้ชอบดอกไม้สีขาวนะเจ้า แม่ล่าแนะนำหื้อเอามาปลูกเนาะ กลิ่นเปิ้นจะหอมอ่อนๆ นะเจ้า นะเจ้า ผึ้งเต็มเลย อันนี้ตี้สวนนะเจ้า ตี้สวนนี่แม่ล่าเกยลงคลิปไปปี๋แล้วนะเจ้า แต่ปี๋แล้วเปิ้นบ่ใจ้นักอย่างอี้เนาะ ปี๋นี้นักขนาดเลยนะเจ้า เจ้า สำหรับคลิปนี้แม่ล่าไปก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแม่ล่าตวยนะเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อแม่ล่าเนาะ เผื่อแม่ล่าจะได้ทำคลิปต่อไปนะเจ้า สวัสดีนะเจ้า